นะออกดอกเป็นเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนดอกเข็มนะคะคล้ายๆดอกเข็มเลย ห้ากลีบนะคะเนาะกลีบสีขาว กลางออกชมพูแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมีพวงใหญ่ๆเนาะ นี่ค่ะ พวงใหญ่ๆเลย ทีนี้ลูกที่สุกแล้วนะคะจะมีเมล็ดออกนะคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืน นะพอแช่น้ำนะออกดอกเป็นเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนดอกเข็มนะคะคล้ายๆดอกเข็มเลย ห้ากลีบนะคะเนาะกลีบสีขาว จะล้างจานโอ้โห ก๊อกน้ำ นะ มาชิมดูจะมีรสเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน ล้างน้ำพร้อม แล้วมีก๊อกน้ำอยู่ กินกับพริกเกลือค่ะกินกับพริกเกลือจะอร่อยเนาะ อืม มันถ้านั่นคือกินกับพริกเกลือลูกสุกจะไม่ค่อยนิยมกินกันแต่ถ้าเอาไปปี ม่วงๆถ้าถ้าลูกอ่อนเนื้อจะแน่นนะคะลูกอ่อนมาถึงรุ่นกลางแก่กลางอ่อนเนี่ยค่ะจะแน่น นะคะจะบีบไม่เข้าเลยเกลือหนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ทำน้ำเชื่อมแล้วก็เอานี้ลงไปแช่เอาไว้ สามสี่วันกินได้อร่อยนะคะ นี่สำหรับสี ม่วงๆถ้าถ้าลูกอ่อนเนื้อจะแน่นนะคะลูกอ่อนมาถึงรุ่นกลางแก่กลางอ่อนเนี่ยค่ะจะแน่น นะคะจะบีบไม่เข้าเลยหนึ่งหนึ่งช่อดอกคือหนึ่งผล นะหนึ่งช่อดอกคือหนึ่งผลฉะนั้นถ้ามีหลายช่อดอกนะหลายดอก ก็จะมีหลายหอมนะคะ กลิ่นออกรสเปรี้ยวไปตัดกับรสหวานก็กลมกล่อมกันพอดี นะทีนี้นะถ้าคนที่ไม่กินดิบนะคะไม่กินดิบมีอันนี้คือ เอ่อถ้าลูกอ่อนนะคะลูกอ่อนของเขาเราดูลูกอ่อนก่อนเมื่อติดผลนะคะรับการผสมเกสรแล้วเมื่อติดผลออกฝาดแต่อันนี้ลูกเขาค่ะเปรี้ยวๆ อืมเปรี้ยวสุดเลย ต้องจิ้มกับพริกเกลือค่ะถ้าใช่ก็กดแชร์ขอบคุณมากๆค่ะ ต้นที่แม่ เนี่ยค่ะ จะออกตรงกันข้ามเมล็ดออกนะคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืน นะพอแช่น้ำเมล็ดเพาะได้นะคะเพราะต้นนี้เราก็เพาะจากเมล็ดคุณครูสมหวังเป็นคนแพะเพาะเอง <laughs> นะเพาะเองทีนี้ลูกดิบค่ะลูกดิบของเขานี่เรานะมาชิมดูจะมีรสเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน ล้างน้ำพร้อม แล้วมีก๊อกน้ำอยู่ ตาม กิ่งตามกิ่งนะออกตรงกันข้ามนะคะเนาะออกตรงกันข้าม นะถ้าจะมาดู ต้นนี้เนาะแต่ถ้าพอลูกสุกปุ๊บนะคะลูกสุกจะมียางนะอันนี้จะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะคะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดแล้วก็ จะเป็นสีแดงๆค่ะเป็นสีแดงๆเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เป็นสีแดงๆเอามาเนาะตามภูมิอากาศ นะบางทีก็ถ้าใบแก่หน่อยก็ใบเขียวเข้ม ลักษณะของใบก็จะออกตาม เอ่อมะม่วงหาวมะนาวโฮ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ นะผู้ที่ชมจนจบคลิปนะคะ ชมแล้วถ้าชอบก็กดไลค์ ต้นที่แม่ เนี่ยค่ะ จะออกตรงกันข้ามกิ่งนี้ดกค่ะเพื่อนๆกิ่งนี้ดกมากเลย เนาะกิ่งนี้ดกก็จะอันนี้จะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะคะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดแล้วก็ จะเป็นสีแดงๆค่ะเป็นสีแดงๆเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เป็นสีแดงๆเอาตรงข้อก้านก้านใบนะ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ลักษณะ ใบแล้วต่อไปผลค่ะผล นะก็จะออกหนึ่งหนึ่งช่อดอกคือหนึ่งผล นะหนึ่งช่อดอกคือหนึ่งผลฉะนั้นถ้ามีหลายช่อดอกนะหลายดอก ก็จะมีหลาย เม็ดเขาจะขมแล้วต้องเอาเม็ดออกก่อน มีเม็ดหลายเม็ด อยู่ในฝักเดียวอยู่ในลูกเดียวนะคะดอกดอกเขา นี่คือดอกจะมีอยู่ห้ากลีบ นะคะก็จะมีเกลือหนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ทำน้ำเชื่อมแล้วก็เอานี้ลงไปแช่เอาไว้ สามสี่วันกินได้อร่อยนะคะ นี่สำหรับ กินกับพริกเกลือค่ะกินกับพริกเกลือจะอร่อยเนาะ อืม มันถ้านั่นคือกินกับพริกเกลือลูกสุกจะไม่ค่อยนิยมกินกันแต่ถ้าเอาไป อืมเปรี้ยวสุดๆเลยเพื่อน เนี่ยออกดอกเป็นเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนดอกเข็มนะคะคล้ายๆดอกเข็มเลยห้ากลีบนะคะเนาะกลีบสีขาว ก็เนาะตามภูมิอากาศ นะบางทีก็ถ้าใบแก่หน่อยก็ใบเขียวเข้ม ลักษณะของใบก็จะออกตาม เอ่อกิ่งนี้ดกค่ะเพื่อนๆกิ่งนี้ดกมากเลย เนาะกิ่งนี้ดกก็จะสี ม่วงๆถ้าถ้าลูกอ่อนเนื้อจะแน่นนะคะลูกอ่อนมาถึงรุ่นกลางแก่กลางอ่อนเนี่ยค่ะจะแน่น นะคะจะบีบไม่เข้าเลยก็จะชิมดูค่ะเพื่อนๆนะว่านะ รสชาติของที่กินได้คือ ยอดใบอ่อนเขาก็กินได้นะแต่มันจะปั่น ปั่นเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหก็จะออกรสเปรี้ยวๆเนาะ นะรสเปรี้ยวๆก็เอาไปใส่น้ำผึ้งน้ำตาลก็ผสมเอาจะหอมนะคะ กลิ่นออกรสเปรี้ยวไปตัดกับรสหวานก็กลมกล่อมกันพอดี ทีนี้ถ้าคนที่ไม่กิน ดิบนะคะไม่กินดิบมะม่วงหาวมะนาวโห คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ นะผู้ที่ชมจนจบคลิปนะคะ ชมแล้วถ้าชอบก็กดไลค์เนาะตามภูมิอากาศ นะบางทีก็ถ้าใบแก่หน่อยก็ใบเขียวเข้ม ลักษณะของใบก็จะออกตาม แต่ถ้าพอลูกสุกปุ๊บนะคะลูกสุกจะมียางนะก็คือมีลูกแล้ว นะมีดอกนะคะดอกต้นโต นะดอกของเขาก็จะเป็นช่อสี ขาวๆนี่ค่ะเนาะนะออกดอกเป็นเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนดอกเข็มนะคะคล้ายๆดอกเข็มเลยห้ากลีบนะคะเนาะกลีบสีขาว กัน นะตรงกันข้ามแล้วก็จะเป็นข้อแล้วมีหนามด้วยนะคะหนามอยู่สองอยู่สองอันนะคะอยู่ตรงนี้เป็นหนามอยู่ตรง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณครูสมหวังหลังวัดอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิก็จะมานำเสนอในส่วนของเราก็เอาไปดองไปแช่อิ่มได้ก็คือเอาไปไปแล้วก็ไปแบ่งครึ่ง นะเอามีดแบ่งครึ่งนะคะมีดผ่าแบ่งครึ่งแล้วก็ คว้านเอาคือมีลูกแล้ว นะมีดอกนะคะดอกต้นโต นะดอกของเขาก็จะเป็นช่อสี ขาวๆนี่ค่ะเนาะแต่ถ้าพอลูกสุกปุ๊บนะคะลูกสุก จะมียางนะก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งหรือ เมล็ดนะคะหรือเมล็ดตอนนี้เราก็ปลูกต้นนี้ได้ประมาณสามปีแล้วค่ะ ทีนี้ได้ผลแล้วผลขึ้นอยู่กับการ ได้รับการผสมเกสรไหมโดยใช้ธรรมชาตินะคะแมงธรรมชาตินะ นี่ก็จะมีลูกอ่อนจะเป็นสีขาว นะแล้วก็มีสีชมพูแจมมาด้วย หลังจากนั้นพอลูกแก่นะคะลูกแก่ พอได้ที่แล้วก็จะเป็นสีแดงเมล็ดออกนะคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืน นะพอแช่น้ำ อืมเปรี้ยวสุดๆเลยเพื่อน แต่ถ้าพอลูกสุกปุ๊บนะคะลูกสุก จะมียางนะ จะล้างยางโอ้โห ก๊อกน้ำ นะก็หนึ่งคืนเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ทำน้ำเชื่อมแล้วก็เอานี้ลงไปแช่เอาไว้ สามสี่วันกินได้อร่อยนะคะ นี่สำหรับ จะล้างยางโอ้โห ก๊อกน้ำ นะก็หนึ่งคืนเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ทำน้ำเชื่อมแล้วก็เอานี้ลงไปแช่เอาไว้ สามสี่วันกินได้อร่อยนะคะ นี่สำหรับเอาเมล็ดออกนะคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืน นะพอแช่น้ำ กินกับพริกเกลือค่ะกินกับพริกเกลือจะอร่อยเนาะ มันถ้านั่นคือกินกับพริกเกลือลูกสุกจะไม่ค่อยนิยมกินกันแต่ถ้าเอาไปต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะเพื่อนๆ ต้นมะม่วงหาวมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะเป็นไม้พุ่มนะคะเนาะเป็นไม้พุ่ม นะก็เนาะตามภูมิอากาศ นะบางทีก็ถ้าใบแก่หน่อยก็ใบเขียวเข้ม ลักษณะของใบก็จะออกตาม เอ่อ จะล้างจานโอ้โห ก๊อกนั้น นะเมล็ดออกนะคว้านเอาเมล็ดออกแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืน นะพอแช่น้ำดอกดอกเขา นี่คือดอกจะมีอยู่ห้ากลีบ นะคะก็จะมีหอมนะคะ กลิ่นออกรสเปรี้ยวไปตัดกับรสหวานก็กลมกล่อมกันพอดี นะทีนี้นะถ้าคนที่ไม่กินดิบนะคะไม่กินดิบเราก็เอาไปดองไปแช่อิ่มได้ก็คือเอาไปไปแล้วก็ไปแบ่งครึ่ง นะเอามีดแบ่งครึ่งนะคะมีดผ่าแบ่งครึ่งแล้วก็ คว้านเอาคือมีลูกแล้ว นะมีดอกนะคะดอกต้นโต นะดอกของเขาก็จะเป็นช่อสี ขาวๆนี่ค่ะเนาะแต่ถ้าพอลูกสุกปุ๊บนะคะลูกสุกนะจะมียางนะใส่ไหมอุ้ย ไม่ก๊อกน้ำแน่นจังเลย มะม่วงหาวมะนาวโห คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะ นะผู้ที่ชม